กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมนายสมคิดเชื้อคงเพื่อไทยอุบลราชธานี เมื่อสักครู่ได้ฟังรายงานของท่านอาจารย์นะครับจากสถาบันพระปกเกล้า ซึ่งความจริงผมก็ตามงานท่านมาตลอด แล้วก็ขอขอบพระคุณนะที่อยู่ที่บ้านก็ได้อ่านหนังสือของพระปกเกล้า โดยไม่ต้องมาเรียนเพราะท่านส่งผมถึงบ้านทุกเดือน แล้วก็ บางเล่มต้องขอขอบพระคุณอย่างกรณีเรื่องประชาธิปไตยรอบโลกอะไรต่างๆหลายเรื่องที่ส่งเข้าไป ซึ่ง ผมเองก็ถือโอกาสไม่ต้องซื้อหนังสือเลย ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าท่านประธานนะ เห็นเล่มที่ท่านนำเสนอแล้ว ก็มันสวยแต่มันแพงนะฮะบางทีทำต้นทุนก็สูง เอาต้นทุนต่ำกว่านี้ก็ได้มันอ่านได้อยู่ แต่ว่ามันสวยดีพิมพ์สีสีอย่างนี้ เรื่องที่ผมเห็นที่ท่าน ได้ทำงานเนี่ยก็คือเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ซึ่งเวลาน้อยก็คงไม่ต้องพูดเยอะยุทธศาสตร์ที่หนึ่งที่ท่านเขียน ก็ ชอบเรื่องว่าผู้หญิงกับการเลือกตั้ง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยผู้หญิงไทยเนี่ย โดยเฉพาะคนบ้านนอกบ้านนาแบบผมเนี่ย จะไม่ค่อยแสดงออกทางความคิดเห็นทางการเมือง เวลานี้มันเป็นปัญหาอะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นปัญหามาจากวัฒนธรรมอาจจะเป็นปัญหามาจากเรื่องอื่นๆซึ่งผมอยากให้พระปกเกล้าเนี่ยลองลงไปดูรายละเอียดลึกๆซิว่าทำไมผู้หญิงกับการเมืองถึงเข้ามามีส่วนร่วมไม่เยอะโดยเฉพาะทางชนบท ทั้งที่ชนบทบ้านผมก็เจริญนะ อย่าลืมว่าคุณป้าผมนี่ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วนะครับ ไม่ได้ล้าหลังนะครับ แต่ว่าในทางการเมืองยังถดถอยอยู่ เราสถาบันที่เหมือนทางการเมืองเนี่ยเราจะไปดูคนเหล่านี้หรือไปให้ความรู้อย่างไรเมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านก็ไปตามโรงเรียนไปตามอื่นซึ่งก็ถูกแล้วล่ะแต่ว่า เงื่อนไขต่างๆมันอาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละแห่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ ผมได้ดูแล้วว่าท่านสำรวจข้อมูลแผนที่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น เรื่องหนึ่งก็คือว่ามูลท่านหามูลค่ามูลเหตุของความขัดแย้ง นะครับหาความสำคัญของปัญหาซึ่งรายละเอียดมันอาจจะเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่แบ่งความขัดแย้งเป็นสี่มิตินี้ ผมเองก็อยากจะบอกว่าความขัดแย้งที่หนึ่งที่ท่านบอกว่าความขัดแย้งทางการเมือง แน่นอนนะการเมืองมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางความคิดไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องปกติของคนต่างคนต่างคิดแต่วันนี้ความขัดแย้งทางการเมืองที่ผ่านมามันอาจจะไม่ใช่ความขัดแย้งทางการเมืองมันเป็นความขัดแย้งทางความรู้สึกด้วย เหมือนผมชอบหลวงพ่อองค์หนึ่ง อีกคนชอบหลวงพ่อองค์หนึ่งก็ทะเลาะกัน ทำอย่างไรที่บ้านเมืองนี้มันจะต้องไม่ต้องทะเลาะกันทั้งที่เราชอบหลวงพ่อคนละองค์อะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญหลายรายงานก็พยายามที่จะทำเรื่องนี้ พระปกเกล้าทำ ลองลงรายละเอียดดูว่า ในระยะยาวเรามีแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไรนำเสนอได้เพราะผมเชื่อว่าทางคณะครูอาจารย์ท่านเนี่ยครูบาอาจารย์ทั้งหลายมีแต่คนที่ ถ้าผมอ่านผลงานวิจัยแล้วเนี่ย ก็เก่งนะฮะ เพราะนั้นความขัดแย้งทางการเมืองเป็นความขัดแย้งปกติในสถาบันนั่นแหละ เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองด้วย เพราะนั้นเรื่องนี้สถาบันต้องระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็น แม้กระทั่งผมก็พันไปถึงองค์กรอิสระ องค์กรอิสระอาจจะไม่ขึ้นตรงกับใครก็จริงแต่คนที่อยู่ในองค์กรอิสระถ้าพูดออกมาชี้นำและถ้าพูดออกมาเข้าข้างใดข้างหนึ่ง นั่นคือความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวหรือท่านจะรู้ไม่รู้ไม่ทราบเพราะนั้นผมก็หวังว่าสถาบันพระปกเกล้าก็คงเป็นสถาบันหนึ่งที่เราจะลดปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองลงได้โดยวิธีการอะไรผมไม่ทราบ เพราะผมจะวานเป็นหน้าที่ของท่าน มาทำแล้วก็ผมว่าเรื่องงบประมาณก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับท่านเพราะว่าเราก็อยู่ในสภานี้ อีกเรื่องหนึ่งความขัดแย้งที่ท่านออกมาก็คือ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะถ้ามีเวลาพูดก็คงต้องยาวเพราะอะไรครับวันนี้เมืองไทยสังคมไทย มันจะเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้มันมือใครยาวสาวได้สาวเอา ใครที่เข้มแข็ง แหล่งทรัพยากรธรรมชาติแถวบ้านผมนะเขตเลือกตั้งผมมันบ้านนอกบ้านนาอำเภอน้ำยืนน้ำขุนทุ่งศรีทรัพยากรธรรมชาติก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ถามว่าเยอะไหมเยอะอย่างการระเบิดหิน อย่างการทำท่าทรายเหล่านี้เป็นทรัพยากรธรรมชาติซึ่ง เราเองเสียโอกาสหลายเรื่องคนยากคนจนเสียโอกาสโดยไม่ได้รับ การ แชร์เรื่องพวกนี้ออกมามันเป็นความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแทบทุกแห่ง อาจจะเป็นเคสของท่านศึกษาลองมาดูว่าทำยังไงความเหลื่อมล้ำเหล่านี้จะลดลง ไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางไปเรื่องการใช้ทรัพยากรธรรมชาติวันนี้บ้านผมก็แย่งน้ำกันนะครับพอหน้าแล้ง การแก้ปัญหารัฐบาลก็คล้ายๆกันไปขุดลอกขุดคลองมันไม่ใช่การแก้ปัญหา มันเป็นการที่นิดๆหน่อยๆเรื่องใหญ่ยังไม่รับการแก้ไขก็สร้างความขัดแย้งได้ซึ่งท่าน อาจจะไปใส่ในรายละเอียดผมไม่มีคำถามท่านนะครับมีแต่ความคิดของผมที่บอกว่าสถาบันพระปกเกล้าถ้าจะเป็นหลักจริงๆเนี่ยผมก็เชื่ออาจารย์นะว่าอย่างน้อยๆ ความเชื่อมั่นของสังคมต้องมีก่อน ถ้าสถาบันออกอะไรมาเนี่ยเขาไม่เชื่อโอ๊ยพระปกเกล้าเหรอ เพราะนั้น ปัญหาเรื่องความขัดแย้งต่างๆไม่ว่าทางการเมืองไม่ว่าทางเศรษฐกิจทางสังคม อยากให้สถาบันระมัดระวังความคิดเห็นเพราะมันละเอียดอ่อน ไม่อย่างนั้นทางปกเกล้าออกอะไรไปนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยเข้าข้างนี้อีกแล้วเข้าข้างนี้อีกแล้ว ซึ่งอยากให้ระมัดระวังซึ่งมันอาจจะไม่ได้ 100% ก็ไม่เป็นไรเพราะแต่ละคนแนวคิดไม่เหมือนกันแล้วเราก็ต้องเคารพแนวคิดของครูบาอาจารย์เหล่านั้นด้วย อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไปนะครับว่า ความขัดแย้งทางเศรษฐกิจ ผมเองเห็นท่านเขียนแล้วก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเพียงแต่ว่าเป็นกว้างๆ ผมอาจจะไม่เน้นใส่ใจเพราะว่าเรื่องเศรษฐกิจผมเองก็ไม่ทราบว่า มันอยู่กับใครเพราะทุกวันนี้เศรษฐกิจไทยไม่รู้อยู่กับใครไม่รู้ใครผูกขาดรู้แต่ว่าเวลามันมีปัญหาแล้วรัฐบาลแก้ไม่ได้ มันไม่รู้อยู่กับใครท่านลองหามาดูด้วยว่าหมูแพงมันอยู่กับใคร ท่านลองหามาซิว่า ไอ้ข้าวถูกเนี่ยมันใครจัดการ เหล่านี้คือปัญหาหมดเพราะนั้นผมว่าสถาบันที่เป็นกลางที่สุดคือของท่านนี่แหละ ลองไปทำการวิจัยดูลองไปทำอะไรดูให้กำลังใจนะครับอาจารย์ทุกท่านขอบพระคุณครับ
ครับต่อไป